Patch 3.3 มาพร้อมกับเซต Artifact ใหม่ Desert Pavilion Chronicle และ Flower of Paradise Lost สองเซตนี้เป็นยังไง เหมาะกับใคร คุ้มค่าแค่ไหน มาหาคำตอบได้ในว่าที่ dungeon Artifact ที่คุ้มค่าที่สุด สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ MaewKao Channel วันนี้เราจะมาเจาะลึกแบบคร่าวๆกับ Artifact ใหม่ทั้ง 2 เซตกัน ก่อนอื่นขอเริ่มจาก Artifact สำหรับหนุ่ม Anemo Boy ที่ร่างกายต้องการปะทะอย่าง Desert Pavilion Chronicle เมื่อสวมใส่ 2 ชิ้นขึ้นไปจะบวกโบนัสธาตุลม 15%แบบเดียวกับเซตสุดโกงอย่าง Wind Lesson และเมื่อสวมใส่ 4 ชิ้นขึ้นไป เมื่อชาร์จโจมตีถูกศัตรูจะเพิ่มความเร็วในการโจมตีปกติขึ้น 10%ในขณะเดียวกันการโจมตีปกติ การชาร์จโจมตี และการพุ่งลง ก็จะทำความเสียหายเพิ่มขึ้น 40%โดยเอฟเฟกต์นี้จะคงอยู่เป็นระยะเวลา 15 วินาที ซึ่งนั่นก็นานอยู่นะ เพื่อที่จะทำความเข้าใจว่า Artifact เซตนี้ดีแค่ไหน ผมขออธิบายการคำนวณ damage คร่าวๆ เพื่อให้เข้าใจตรงกันก่อนนะ ถ้าเราไม่สนใจเรื่องเกราะและความต้านทานของ monster เลย damage การโจมตีปกติจะมาจาก 4 ส่วนหลักด้วยกัน ส่วนแรกคิดตาม stat และตัวคูณ ยกตัวอย่างเช่นน้องหยอยที่ยิงแรงตามค่า attack ถ้าอัพ skill โจมตีก็จะทำให้ตีแรงขึ้น และถ้ากดใช้ skill ธาตุก็จะเป็นการเพิ่มตัวคูณทำให้แรงขึ้นไปอีก ส่วนที่ 2 จะเป็น damage ที่เพิ่มขึ้นมาตรงๆ ภาษาอังกฤษจะใช้คำว่า increase damage แหล่งที่มาก็มีอยู่หลากหลาย อย่างเช่น skill ของเชินเหอ วินจิน และผลของการใส่เซตสีเอ็กโค ส่วนที่ 3 คือโบนัสความเสียหาย ไม่ว่าจะเป็นโบนัสความเสียหายธาตุหรือโบนัสความเสียหายการโจมตีก็อยู่ในส่วนนี้เช่นเดียวกัน ส่วนสุดท้ายก็คือ critical damage ตรงนี้ผมคงไม่ต้องอธิบายเพิ่มเติมเนาะ โดยไอ้เจ้า Artifact Desert Pavilion Chronicle เนี่ย จะเป็นการเพิ่มช่องค่าโบนัสแบบมหาศาลเชียวละ ดังนั้นตัวละครที่ใช้ดีก็คือตัวละครที่โจมตีแรงอยู่แล้ว มี base stat สูง หรือมี skill ที่ช่วยเพิ่มตัวคูณการโจมตีนั่นเอง ในทางตรงกันข้าม ถ้าตัวละครนั้นมีโบนัสเยอะอยู่แล้วเป็นทุนเดิม อย่างเช่นการสวมใส่อาวุธที่เพิ่มค่าโบนัสการโจมตีอย่างเช่นธนูลัส ดาบ BP และดาบฮาลาน Artifact เซตนี้ก็จะแสดงประสิทธิภาพได้น้อยลง พี่แมวพี่แมว แล้วเทียบกับ Artifact ชิ้นอื่นอ่ะเป็นไงมั่ง ได้ได้ เดี๋ยวพี่แมวแถลงไขให้ฟังนะ อันนี้เป็นผลครับ โดยให้ตัวละครอยู่ที่เลเวล 90 อัพ skill เต็ม ทุกตัวละครถืออาวุธ4ดาว Best in Slot ขัด 5 พร้อมกับ balance substat เรียบร้อยแล้ว โดยพี่แมวจะเทียบให้2 condition นะ คือแบบที่ไม่มี buff เลย กับแบบที่ได้รับ buff attack มาเพิ่มเติม 1,000 หน่วย ซึ่งปกติแล้วก็จะได้มาจากเบนนี่คุณนั่นแหละ ส่วน damage ที่เห็นในตารางนั่นก็ไม่ได้คิดเรื่อง attack speed นะ เพราะถือว่าตัวละครที่โจมตีปกติจะต้องชาร์จโจมตีก่อน ส่วนตัวละครที่ชาร์จโจมตีอยู่แล้วก็ไม่ได้ค่อยได้รับประโยชน์เพิ่มเติมเท่าไหร่ เริ่มจากที่ฮูเถาชาร์จโจมตีก่อนละกัน ฮูเถาเป็นตัวละครที่ buff attack ให้ตัวเองได้เยอะมาก ดังนั้นการเพิ่มค่าช่องโบนัสจะเห็นผลดีสุด damage ของชิเมนาวะก็เลยไม่มีใครเทียบได้ แต่เมื่อพิจารณาถึงเรื่องการกด ulti แล้ว จะกลายเป็นว่าเซตใหม่ของเราจะดูดีกว่าเพราะไม่ต้องพะวงเรื่อง Energy ให้วุ่นวาย แถม damage โดยรวมก็ยังสูสีกับเซตประจำตัวอย่าง Crimson Witch ด้วยซ้ำถ้าไม่นับเรื่องระเหยอะนะ ตัวละครต่อมาแม่สาวคนชนเทพ น้องหยอยของเรา ตอนนี้ผมให้น้องถือธนูลัสที่เพิ่มช่องโบนัส damage มาสูงสูงทำให้เซตเอ็กโคทำ damage ได้ดีกว่าเซตอื่น แต่ก็นั่นแหละนะ ต่อให้จะแรงกว่าแล้วยังไงล่ะ ผมก็ยังเชื่ออยู่ดีว่าผู้เล่นส่วนใหญ่ยังคงให้น้องเป็นหิ้งแขวนชิเมนาวะอยู่ดี เพราะว่านอกจากน้องแล้ว ใครๆเขาก็อยากกด ulti กันทั้งนั้นแหละ ดังนั้นผมว่าเก็บเซต Desert ให้คนอื่นดีกว่าเนอะ ส่วนอายาโตะคุงก็คล้ายกับน้องหยอยเรื่องตัวคูณ แต่ว่า skill ulti ของพ่อหนุ่มชานมนั้นสำคัญกับพี่แกมากๆ จึงกลายเป็นว่าเซตใหม่ใช้กับพี่แกได้ดีพอสมควรเชียวละ อย่างน้อยก็แรงกว่าเซตผสมนะ เอาละได้เวลาของแก๊งอนิโมบอยสักที เริ่มต้นกันที่เต้ายักษ์สาน้อย พี่แกจำเป็นต้องกด ulti อยู่เสมอ ดังนั้นเซตชิเมนาวะออดอด ส่วนเซตเวอร์มิเลียนสำหรับพี่แกแรงดีก็จริง แต่นอกจากพี่แกแล้วก็ไม่รู้ว่าจะเอาไปใส่ให้ใคร สุดท้ายถ้าไม่อวยจริงก็ไม่มีใครไปฟาร์ม เลยกลายเป็นว่าเซตใหม่ของเราเข้าท้าชิงที่1ไปซะอย่างนั้น ยังไงก็อย่าลืมชาร์จโจมตีด้วยล่ะ เนื่องจากตอนนี้ละมุดยังไม่เข้า งั้นเอาเจ้าหนุ่มเพื่อนตายมาเป็นตัวแทนไปก่อนแล้วกันนะ ยอดนักเตะเฮโซด้วยความที่ตัวละครนี้มี damage จาก skill ธาตุและ skill ulti อยู่พอสมควร เซต Desert ก็เลยไม่ได้มีผลมากเท่าไหร่นัก แต่อย่างไรก็ตามนะ ด้วยความที่พ่อละมุดเขามี skill buff โจมตีแบบโยอิมิยะ ดังนั้นก็เลยน่าจะดึงประสิทธิภาพของเซต Desert ได้ดีกว่าเฮโซอยู่พอสมควรเลย จะเห็นได้ว่าเซต Desert ต่อให้ไม่ตรงธาตุก็ถือว่าแรงใช้ได้อยู่ อย่างน้อยก็ติด top 3 ของหลาย ๆ ตัวละคร โดยเฉพาะในกรณีที่มี buff attack เพราะเซตนี้ให้ค่าโบนัสการโจมตีที่สูงมากนั่นเอง สรุปแล้วเซต Desert Pavilion Chronicle ถือว่าเป็นเซตที่ดีเซตหนึ่งเลย แม้ว่าอาจจะไม่ใช่เซตที่ดีที่สุดของหลาย ๆ ตัวละคร แต่ก็ถือว่าเป็นเซตที่ใช้งานได้ ใช้งานง่าย และคุ้มค่าแก่การฟาร์ม ลองเทียบกับชิเมนาวะที่ใช้งานยากแถมระยะเวลาสั้นอีกต่างหากดูสิ ส่วนเอ็กโคก็มากับดวง damage แกว่ง และไม่เหมาะกับคนที่ไม่มีเซียว เพราะว่า dungeon มันไม่คุ้มค่าแก่การฟาร์ม และสุดท้ายขอเทียบกับ Heart of Death เซตรุ่นพี่ที่เรียกได้ว่าแทบจะก๊อปกันมา ไม่สิ ต้องเรียกว่าเอามาปรับโฉมใหม่ให้ใช้ได้กว่าเดิม มาดูกันที่เซตต่อไปกันดีกว่า Flower of Paradise Lost ดอกไม้แห่งสวงสวรรค์ที่สาบสูญ ชื่อก็เพราะอยู่นะ และเจ้า artifact เซตนี้แหละที่ผมว่าเป็นตัวเอกของงานเลย เซต Flower of Paradise Lost เมื่อสวมใส่ 2 ชิ้นขึ้นไปจะได้ค่า EM 80 หน่วย และเมื่อใส่ 4 ชิ้นขึ้นไปจะทำให้ปฏิกิริยามะเฟืองแรงขึ้น 40%และเมื่อทำปฏิกิริยามะเฟืองก็จะเพิ่ม damage ปฏิกิริยามะเฟืองอีก 25%ซ้อนทับกันได้ 4 stack และแต่ละ stack จะอยู่ได้นาน 10 วินาที โดยรวมแล้วเป็น 140%ดูเยอะใช่ไหมล่ะ โหพี่แมว100กว่าเปอร์เซ็นต์เลยเหรอพี่ อย่างนี้มะเฟืองไม่ตุ้มที่เป็นแสนเลยเหรอ ใจเย็นสา อย่าเพิ่งตกใจกับตัวเลขที่เวอร์วังนั่น เรามาทำความเข้าใจการคิด damage ปฏิกิริยามะเฟืองกันก่อนดีกว่า ปฏิกิริยามะเฟืองเป็นปฏิกิริยาที่เรียกว่า transformative reaction จะมีอยู่ 5 ปัจจัยหลักๆที่ส่งผลต่อ damage ด้วยกัน อย่างแรกคือความต้านทานธาตุของ monster อย่างที่ 2 คือตัวคูณปฏิกิริยา ยกตัวอย่างเช่นทำมะเฟืองสดก็ 2 เท่า มะเฟืองเผาและมะเฟืองน้ำวิถีก็ 3 เท่า อย่างที่ 3 ก็คือเลเวลของตัวละคร ที่เลเวล 90 จะมีตัวคูณถึงเกือบๆ 1,450 หน่วยเลยแน่ เขาเลยแนะนำให้ไม่ต้องฟาร์มอัพ skill แต่ให้มาอัพเลเวลตัวละครสำหรับคนที่ทำปฏิกิริยาแทนไง และส่วนสุดท้ายจะมีอยู่ 2 ก้อน ก้อนแรกมาจาก EM ยิ่ง EM เยอะก็ยิ่งแรง แต่ว่านะ ยิ่งอัพเยอะเท่าไหร่ก็ยิ่งเห็นผลต่างน้อยลง ยกตัวอย่างเช่น damage ที่เราได้จากการเพิ่ม EM จาก 100 เป็น 200 จะเยอะกว่า damage ที่เพิ่มขึ้นจากการเพิ่ม EM จาก 200 เป็น 300 นั่นเอง ส่วนอีกก้อนหนึงจะมาจากเปอร์เซ็นต์โบนัส อย่างเช่นการแรงขึ้นแบบ 300%ของนิโล หรือ 140%จากเซต artifact เซตนี้ เปอร์เซ็นต์โบนัสก้อนนี้มันไม่ได้ไปคูณกับ EM ตรงๆนะ มันจะแรงขึ้นโดดๆตามเลเวลตัวละครเลย เลยเป็นเหตุผลว่าทำไมมะเฟืองนิโรถึงได้แรงมากยังไงล่ะ เอาละเรามาเทียบเรื่อง damage กันบ้างนะ ในกราฟนี้จะเป็น damage มะเฟืองสดในตีนิโล โดยให้คน trigger มีเลเวลที่ 90 ได้ buff โบนัส 300%จากนิโล หรือก็คือเลือดประมาณ 63,000อ่ะนะ จากกราฟจะเห็นได้ว่าถ้าไม่มีคนใส่เซต Deepwood เลย ให้ตัวละครนั้นใส่ Deepwood ไปเลยจะดีที่สุด เพราะว่าการลดต้านทาน monster 30%จะทำให้มะเฟืองแรงขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเจนมาก แถมยังหา off นี้ได้ยากด้วย เว้นแต่จะเป็นวานอะนะ แต่ถ้ามีตัวละครใส่ Deepwood อยู่แล้ว damage ที่เพิ่มขึ้นจากเซตดอกไม้นี่คือเยอะอย่างเห็นได้ชัด ถ้าจะเทียบให้เห็นภาพ สมมุติให้ตัวละครมี EM ฐานจากอาวุธและ stat ของ artifact รวมกันที่ 750 damage ที่เพิ่มขึ้นจะเทียบได้กับการใส่เซตไกล แล้วปั้น EM ฐานได้ถึง 1,000 หน่วยเชียวละ เหมือนได้ EM มา 250 หน่วยฟรีๆเลยแน่ และยิ่งปั้น EM ได้เยอะเท่าไหร่ เซตนี้ก็จะยิ่งมีความคุ้มค่ามากขึ้นเท่านั้น สามารถพูดได้เต็มปากเลยว่าเซตนี้เป็นเซตที่เกิดมาเพื่อปฏิกิริยามะเฟืองโดยแท้ เช่นเดียวกับกรณีของ Hyperbloom และเบอร์เจียน ถ้ามีตัวละครใส่เซตสี Deepwood คอย debuff monster ให้อยู่แล้ว ให้ตัวละครปิดปฏิกิริยาใส่เซตดอกไม้ใหม่อันนี้ไปเลย แรงขึ้นทันตาเห็น และถ้าเทียบเป็นเปอร์เซ็นต์การสวมใส่เซตดอกไม้จะช่วยเพิ่ม damage ได้เกือบๆ 20%เชียวละ ได้เวลาเตรียมตัวต้อนรับภัยพิบัติระดับนาฮิดะสู่โลกกว้างแล้ว สรุปแล้วนะ ถ้าเล่นปฏิกิริยามะเฟืองก็ต้องเซตดอกไม้ แต่ถ้าจะเล่นปลุกเร้าเซต Guided ก็ถือว่าใช้งานได้ดีในสถานการณ์ที่หลากหลาย แต่ถ้าฟาร์มแล้วไม่มีเด็ดๆ กลับไปใช้เซตผสม 2 EM ก็ได้นะ จะยังไงก็ตามแต่เซต Deepwood ก็ยังเป็นเซตที่ must have อยู่ดี sub stat อาจไม่ต้องดีมากก็ได้ ขอแค่ใส่มาให้ครบเซตมาลดต้านทานธาตุไม้ก็พอ ก็จบลงไปแล้วนะครับกับคลิปว่าที่ dungeon artifact ที่คุ้มค่าที่สุด ยังไงก็ช่วยกดไลค์กด Subscribe ไว้หน่อยนะครับ หรือถ้าอยากให้ทำอะไรลองคอมเมนต์ทิ้งไว้ได้เลย ผมจะ stream ช่วงหัวค่ำประมาณ2ทุ่มครึ่งทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ถ้ามีเวลา สามารถแวะมาทักทายและแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกับผมได้นะครับ さようなら。